สีไหนที่เวลาเราใส่แล้วมีคนทักหรือว่ามีคนชมมากที่สุด
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ถ้าวันนี้คนทักเสื้อผ้า
อืม อืม
แต่ไม่ได้ทักเราแปลว่าเสื้อผ้าเราเด่นกว่า
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับรินนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะรินก็ได้มีโอกาสมาทำ Color Analysis นะคะ แล้วก็ Image Consult ให้กับคุณใหม่ค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อใหม่นะคะ เป็นเจ้าของร้านทำผมค่ะ
หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าการทำ Color Analysis หรือว่า Image Consult เนี่ยจะต้องแต่งตัวไม่เก่งอยู่แล้วหรือว่าแต่งตัวไม่เป็นเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณใหม่เนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวเก่งแล้วก็จัดจ้านในสามย่านเลยนะจะบอกให้นะคะแต่งตัวแรงมากนะคะ
แต่งตัวแรงตัวแรง อือหือ
เพราะฉะนั้นเลยอยากให้คุณใหม่บอกเพื่อนๆหน่อยว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำ Image Consult หรือ Color Analysis วันนี้อะค่ะ
อื ม ก็อยากจะรู้ว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราจริงๆนะคะ การที่เราแต่งตัวเก่งหรือว่าแรงอ่ะ มันอาจจะมีอะไรที่มันยังไม่ดึงดูดหรือไม่โดดเด่นนะคะ เราก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาแนะนำแล้วก็ทำการทดลองค่ะ
ค่ะรินจะเริ่มจากการสัมภาษณ์คุณใหม่ก่อนนะคะ ปกติเนี่ยแต่งตัวยังไงบ้างคะ
ไม่มีสไตล์ค่ะ
ไม่มีสไตล์คือแต่งได้ทุกแนว
เป็นคนได้หมด แล้วแต่อารมณ์นะวันนั้นเลย
เวลาหลังเลิกงานอย่างเงี้ยเราทำอะไรบ้าง
งานคือไม่ค่อยมีอะไรค่ะส่วนมากก็เป็นกีฬาบางที่นะคะบางทีใช่ค่ะ
เล่นกีฬา
เป็นคน
personality เราอะค่ะ
สวยค่ะ
เป็นคน
เป็นคนสนุกสนานนะคะ เป็นคนชอบ
สนุกสนาน
friendly เป็นคนชอบอะไรที่สนุกสนานสดใสแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ แต่สิ่งที่ไม่เคยมีเลยนะคะ คือความเรียบ ไม่เคยมีความเรียบแล้วรู้สึกว่าเราแต่งความเรียบแล้วเราไม่เด่น อันนี้คือสิ่งที่ขาดไป ใช่
โอเค เป้าหมายของเราวันนี้ที่เราอยากทำหรือว่าอยากแต่งตัวให้มันชัดเจนขึ้นเนี่ย เป้าหมายเราคืออะไร
ก็จริงอยากได้ความดูดีบ้างนะ ความน่าเชื่อถือบางทีเราอาจจะแบบไปในที่ที่มันติดต่อประสานงานที่มันแบบว่าที่มันน่าเชื่อถือหรือดูดีนิดนึงเราก็จะหยิบสีที่มันแบบว่าโอ้โห colorful ไปมันก็ไม่ได้เนาะอะไรแบบนี้
โอเค แล้วคุณใหม่เห็นตัวเองหลังจากวันนี้อีก1 ปีข้างหน้าเห็นว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งเรื่องการแต่งตัว แล้วก็ทั้งเรื่องการวางตัว เรื่องการงาน
ถ้าเห็นนะก็รู้สึกเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ สวยแล้วก็เท่นะคะ แล้วก็ดูดีในขณะเดียวกันก็คือไม่น่าเบื่อ
อันนี้ก็จะเป็นคำถามเบื้องต้นเนาะ แล้วเวลาเราใส่สีอะไรเนี่ย สีไหนที่เวลาเราใส่แล้วมีคนทัก หรือว่ามีคนชมมากที่สุด
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แล้วสีไหนที่รู้สึกว่าใส่แล้วชอบที่สุด
สีสันไม่ติดเลย
ไม่มีสีใดสีหนึ่งที่เป็นพิเศษ
ไม่มีไม่มีรู้สึก
ส่วนมากจะเป็นสีสดหมดเลยด้วยเคยมีสีไหนที่เราใส่แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบไหม
ใช่ ตุ่นตุ่น
สีตุ่นๆ แล้วมีเสื้อผ้าตัวไหนไหมคะ ที่เราซื้อมาแล้วเราซื้อเนี่ยชอบมากแต่พอมาใส่แล้วไม่ชอบ
เป็นมันไม่เข้ารูปกับเรามากกว่า
มันใหญ่ไปเล็กไปใหญ่ไปแปลว่าเราเป็นคนชอบใส่รัดรูป
มันใหญ่ไปมันใหญ่ไป ใช่
โอเค ถ้าวันนี้คนทักเสื้อผ้า
อืม อืม
แต่ไม่ได้ทักเรา แปลว่าเสื้อผ้าเราเด่นกว่า
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าวันนี้คนทักว่าเธอสวยจัง
อืม
วันนั้นคือคนวันที่คุณแต่งตัวดี
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่า
มอืมได้
ต่อไปเนี้ยของสีของคุณใหม่จะออกมาเป็นสีโทนไหนแล้วก็เป็นฤดูไหน
เออ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไม่เคยเลยโอเค
นะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มดูจากผ้าตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าพี่ใหม่เนี่ยเป็นคน cool หรือ warm นะคะรินจะให้เปรียบเทียบนะคะ นี่คือสีทอง และนี่คือสี warm ถ้าจากที่รินมองนะคะ สีนี้ก็ทำให้หน้าเราค่อนข้างกลืนกับผ้านะคะ
อืม
แต่พอสีนี้ปุ๊บหน้าเราจะดูผ่องดูใสขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัว confirm ว่าพี่ใหม่เป็น cool tone
เป็นคู
เป็นเย็นๆใช่เป็นโทนเย็นเลยนะคะ
เย็นเย็น
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นที่สีผมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเปลี่ยนสีผม
อืม
สีของเราทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนไป นะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เราจะมาดูว่าคุณใหม่เนี่ยเป็น high contrast หรือ low contrast นะคะ การที่เราสามารถใส่เสื้อผ้าสีตัดกันได้เยอะหรือน้อย หรือว่าควรที่จะใส่สีตัดกันสูงหรือต่ำนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็มาจากสีผมเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นตัดขาวดำ เสื้อผ้าเด่นกว่า
เออใช่
แต่ถ้า เรา drop shade ลงมา กลายเป็นว่าหน้าเราผ่องขึ้น
อืมอืม
นะคะ ถ้าอยากจะใส่สีที่มันแรงกับไม่แรงนะคะ เราอาจจะเลือกเป็นเทาสองเฉดหน้าเราจะผ่องขึ้นมาทันทีนะคะ เดี๋ยวลินจะให้ดูนะคะ ว่า สี warm เนี่ยทำไมถึงไม่เหมาะกับเรา จริง palette นี้เนี่ยจะเป็น warm เกือบทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฉดเราจะออกมาเป็นแบบไหนเหมือนกันนะคะ
อืม
ฝั่งนี้เห็นไหมคะว่าหน้าเราเด่นกว่าแต่ฝั่งเนี้ยเราจะเห็นโทนสีเด่นกว่า
สีเด่นกว่า
อันเนี้ยเราจะเห็นเสื้อผ้าก่อนที่เราจะเห็นหน้า
ใช่ใช่ใช่
เสื้อผ้าต้องเป็นสิ่งที่เสริมเราเราอย่าไปเสริมให้เป็นเครื่องประดับของเสื้อผ้านะคะสรุปออกมาว่าวันนี้ได้เป็น
อืม
Bright Winter นะคะ
เป็นค่ะ
สิ่งสำคัญเลยว่าการทำ Color Analysis เราจะไม่เปลี่ยนตัวคุณ
อ่า
นะคะ แต่เราจะทำตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นรินจะเป็นหนึ่งคนที่จะไม่บอกว่าคุณควรทำหรือไม่ควรทำรินจะให้คนที่อยากทำเนี่ยเดินเข้ามาหารินเอง
อ่า เออได้ความรู้ใหม่เลยแหละที่แบบ ที่เราไม่เคยคิดหรือไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ย แค่นี้มันเปลี่ยนเราไปได้เลยแค่ปรับแค่จับแค่สลับกันให้มันถูกอะในสิ่งที่มันเป็นเราอะคือมันมันดูเปลี่ยนเลยจริง
ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รินด้วยนะคะแล้วก็หวังว่ารินจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะคะให้พี่ใหม่ฝากร้านแล้วก็ฝากถึงความรู้ที่ได้ในวันนี้ด้วยนิดนึง
ๆดีมาก อ๋อ ถ้าฝากร้านก็ร้านน้ำผมนะคะอยู่ที่โรงพยาบาล Piyavate นะคะมาทำผมสวยๆได้นะคะส่วนความรู้นะคะเป็นความรู้ที่ใหม่มากๆเลยนะคะรู้สึกว่ามันสามารถปรับเราให้ดูดีขึ้นได้ในแบบที่เราเป็นนะคะแค่เพียงปรับนิดเดียวตามความรู้ที่น้องรินมอบให้เลยคือแบบเยี่ยมมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ